โอเคไหมโอเคมาต่อกันฮะสาว AM ครับสาว AM
ตอนนี้ปี2000แล้วล่ะ24
โยกตามได้จ้า
อยากให้ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับปรบมือตามจังหวะครับโยกกันตามโยกตามกันได้นะครับผม
บ้านนานุ่งถุงบาหาบกระบุงลุยนา พูดภาษาไทยเดิมท้องตลาด ฟังวิทยุ AM ไม่ได้ขาด มีวิทยุราคา100 กว่าบาท บ้างฟังในกระจาด บ้างก็พาดหาบกระบุง อยากมีสุขใจแล้วก็เอื้อมมือไปหมุนเข็ม เปิด AM ฟังเพลงของลูกทุ่ง อยากไทยเราไทยทำไปด้วยใจมุ่ง อาหารพอหามีกินทั้งปลากุ้ง ผักเบี้ยผักบุ้งมีทั้งปลาร้าปลาเค็ม พ่อหนุ่มกรุงอย่ามาหลอกให้หวัง มันไม่เหมาะการกระมัง เพราะพี่ฟัง FM หนุ่มบางกอกคนเขาบอกใจเข้ม เห็นเป็นบ้านนอกพี่จะหลอกแท้เล่ม สาว AM ชักร้อนร้อนหนาวหนาวพี่เป็นหนุ่มกรุงและก็เหมาะกับคนชาวกรุง ได้ชาวทุ่งกลัวทิ้งให้เป็นข่าว พอน้องซิมสาวราโรยก็โกยอ้าว เจอสาวทรงสวย FM มันกัดเข้า ได้กลิ่นแก้มขาว จะลืมสาว AM พ่อหนุ่มกรุงอย่ามาหลอกให้หวัง มันไม่เหมาะการกระมัง เพราะพี่ฟัง FM หนุ่มบางกอกคนเขาบอกใจเข้ม เห็นเป็น บ้านนอกพี่จะหลอกแท้เล่น สาวเอ็มชักร้อนร้อนหนาวหนาวพี่เป็นหนุ่มกรุงและก็เหมาะกับคนชาวกรุง ได้ชาวทุ่งกลัวทิ้งให้เป็นข่าว พอน้องสิ้นสาวราโรยก็โกยอ้าว เจอสาวสวยเอ็มก็เอ็มเหมือนกันข้าว ได้กลิ่นแก้มขาวจะลืมสาวเอ็ม
สาว
ขอบคุณครับสาว AM นะ
เอมครับ
ผ่านไปสาว AM นะครับคุณแม่เขาร้องได้กันเพียบเลยนะฮะ
ครับ
ชอบไหมครับคุณแม่ ชอบนะชอบอยู่คนเดียว
ชอบไหมถ้าเกิดชอบปรบมือดังๆเร็ว
นี่คนข้างหลังอย่าเพิ่งง่วงนอนนะจ๊ะ
ฟังเพลงเพราะๆกันไป
ครับผม
เรื่อยๆแต่ตอนนี้
เรื่อยๆฮะ
ผ่านมาหลายงานพ่อต่ายปรับสภาพตัวเองได้ใช่ไหมครับ แต่นี้เพลงช้าพ่อก็สามารถจะทวินแคม12 วาวได้นะ
ได้ฮะ
พ่อเก่งมาก
ได้ครับตอนนี้กล้ามขึ้นครับแขนโตข้างเดียวแล้วครับ ขอบคุณครับอะไรครับเนี่ยอันนี้คืออะไรอีก
เนี่ย
ชมพู่ใหม่แล้วเหรอครับ
เดี๋ยวก็ต้องมีเพลง
อ่ะชมพู่เมืองเพชรรักเธอแม่ใจ น้องยังแฟนไม้แต่ว่ายังไม่ลองแลน้องเออ ว่าอ๋อ สาวปากใต้เมืองเพชรบุรีถึงบ้านเราไกลกันอย่างนี้ ก็ใกล้กันที่หัวใจ
ขอประชาสัมพันธ์ตรงนี้ครับสำหรับชมพู่พอแค่นี้ก่อนนะครับ
พอก่อนนะฮะ
รอบหน้าขอเป็นสับปะรดนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะคิดเพลงกัน
สับปะรดเมืองเพชรรักเธอแม่ใจ น้องยังแฟนไม้แต่ว่ายังไม่ลองแลน้องเออ ว่าอ๋อ สาวปากใต้หนุ่มเพชรบุรีถึงบ้านเราไกลกันอย่างนี้ ก็ใกล้กันที่หัวใจ อะไรอีกยกสวนเลยไหม
เดี๋ยว รอให้เราคิดกันบ้าง
รอก่อนรอก่อน
ครับ
ทุเรียนด้วยเหรอครับโอ้โหมีทุเรียนด้วย
แม่ <laughs> แม่ใจเย็นก่อนยังนึกไม่ออกกันตอนเนี้ย
ขอบคุณครับ จับมือได้ครับแม่
จะร้องทุเรียนเมืองเพชรก็ไม่ได้อะ
ได้ ได้ครับมองกล้องเลยครับแม่ โอเค ครับผมอ่ะเพลงเร็วๆกันบ้างครับกระแสเข้ามาสิครับ
ครับผม อ้าวไปครับเพลงไวๆครับ
ขอบคุณครับ โอ้โหโอ้โหยังไงยังไง เอาไปไป ไปเต้นกับแฝดนี่ไป ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิไม่ธรรมดาเนี่ยกระแซะกระแซะเข้ามาสิ สมแล้วเป็นแฝดกัน หากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอตีไล่เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะรีรักสาวต้องก้าวไว้ กระทอนหน้าถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุบรักผ่านหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจจะไปไหนลูกไก่ในกำมือขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ มาก็น่าลุ้นหุ่นก็เจ๋งแจ๋วเชื่องดังแมวง่วงนอนในกุฏิให้คนมือแป้งขูดมะพร้าวนิดบีบกะทิเมื่อไรจะได้มันน้องก็รักเขาเฝ้าแต่มองตาห่างตั้งว่าสองว่าโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายถ้าวายกันอีกกี่วันจะได้ดอกไข่แดงขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ เอาให้จบเพลงนี่เอาให้จบเพลง นี่คุณแม่เขาชอบมาก มาไอ้หนูอย่าหยุดเต้นต่อ ให้น้องไหนไหน ขาดคนหุงข้าวครับ เอาเร็วเร็ว บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุง พ่อแม่ทั้งแก่ทั้งเฒ่าขาดคนหุงข้าวที่บ้านเลยยุ่ง พี่เองก็งานนางลุง ทุกวันพี่ยุ่งขาดคนปลอบใจ คุณแม่ท่านเคยบอกเล่า อยากให้เจ้ามาเป็นสะใภ้ คุณพ่อท่านก็โอเค อยากได้หลานไฟแพลฝากพี่ฝากให้ หากได้เจ้ามาเป็นเพื่อนร่วมตายลำบากเพียงใดจะไม่บ่นให้รำคาญ มาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจ่ายใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน เออเต้นไปเต้นไป เออ ไม่ธรรมดา อนาคตไกลลูก เอามาสิมา มาสิมา มาสิขวัญตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา อาบ้านพี่ขาดคนหุงข้าว อยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนจ่ายใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวา มาสิมาเป็นทองแผ่นเดียวกัน
ปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณครับ หนูมานี่ หนูสองคนมาหาพี่
นี่ ได้รางวัลด้วย แม่แม่ก็ใจดี น้องไรอันก็ใจดีปรบมือให้กับน้องไรอันและก็น้องสาวทั้งสองด้วยครับผม
โอ้ อ่ะ มา
จะน้องชื่ออะไรนะลูก อ๋อมิ
น้องมินน้องไม
อ๋อน้องมิ้นก็ไมค์นะครับ
ค์
น้องมิ้นน้องไมค์ครับ
โอ้โหว่ายแมนมากลูก
อะไรฮะ
ว่ายแมนมาก ขอบคุณครับ